เราจะคุยกันในประเด็นที่ชื่อว่าหนึ่งเดือนเปิดประเทศมันทุเรศมันทุลักมันทุเลซะเหลือเกินนะครับหลายๆคนที่เป็นฝ่ายกองเชียร์เปิดประเทศเนี่ยก็คาดหวังว่าเอ้ยเปิดประเทศแล้วเนี่ยเงินทองจะไหลมาเทมาจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาโอ้โหเดือนหนึ่งเป็นเป็นแสนเป็นล้านคนแต่ผ่านไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวเลขออกมาแล้วครับ เก้าหมื่น กว่าคนไอ้ตัวเลขที่คุยฟุ้งกันไว้เป็นแสนๆคนเนี่ยมันเป็นตัวเลขโคมลอยแต่ความจริงมันคือ เก้าหมื่น กว่าคน แล้วก็ที่สำคัญคือว่าปีนี้เนี่ยทั้งปีเลยเนี่ยที่คาดหวังบอกว่าโอ้จะมีตัวเลขเป็นล้านคนนะ แต่ตอนนี้ย่อตัวลงมาเหลือแค่ไม่ถึงครึ่งอ่ะคือเดิมทีเดียวเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวบอกว่าจะประมาณการว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา หนึ่งล้านสองแสนคน แต่ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมายอมรับและเหมือนกับกระซิบว่าจะมีคนเข้ามาทั้งปีเนี่ยประมาณ ห้าแสน คนครับนี่มันคืออะไรครับพี่ทวีช่วยเฉลยหน่อยสิครับพี่ทวี
คือผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันรู้ล่วงหน้าแล้วแหละครับว่า
อืม
เปิดประเทศเนี่ยไม่ได้ มีนักท่องเที่ยวอย่างที่คาดนะฮะ
ครับ
เพราะตลาดเราเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งในสามกว่าหนึ่งในสามคือสิบกว่าล้านคนจากสี่สิบล้านคนเนี่ย
อืม
มาจากจีน
ครับ
นะฮะนักท่องเที่ยวจีนเป็นหลัก ซึ่งจีนเองก็ไม่เคยมีนโยบายบอกว่าจะเปิดประเทศ
อืม อืม
นะเป็นประเทศเดียวที่ถือว่าปิดสนิทล็อกเลยล็อกแบบ
ครับ ครับ
ไม่ยอมให้ออกไปไหนได้
อืมครับ
คือมีคนไทยที่รู้จัก ผมโทรไปเขาบอกเขาอยู่จีน
อืม ครับ
แต่ว่านั่นคือคนไทยที่เกิดเมืองจีนโตเมืองจีนอยู่เมืองจีนมาตลอดบอก
อืม
เขากว่าจะเข้ามาได้นี่แบบยากมาก
อื
แต่จำเป็นต้องเข้ามาอะไรต่างๆแต่ว่าคนออกไม่ต้องพูดถึง
ม ครับ
แล้วออกไป ถึงแม้ว่าเข้ามาเมืองไทยเนี่ย
อืม
ไม่โดนกักตัวไม่ไรจะกลับไปอยู่จีนเนี่ยกักตัวยี่สิบเอ็ดวัน นะฮะ
อืมครับ
คือคือคือคิดดูแล้วเขาก็ไม่คุ้มที่จะมา
อืม ครับ
แม้แต่นักธุรกิจเองยังยังไม่คุ้มนะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่ง ช่วงแรกๆที่ผมมามาร่วมรายการนี้เราเคยคุยกันเรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่าง
อืม ครับ
จำได้ไหมมันเคยมี คลิปของผู้อำนวยการ ท่องเที่ยวไทยประจำอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ที่บอกว่า
อืมอืม
นักท่องเที่ยวจีนก็บอกว่าประมาณกลางปีหกห้าเนี่ย
ครับ
จีนน่าจะผ่อนปลนแต่ตอนนั้นยังเป็นเรื่องอู่ฮั่นอยู่เลยนะ
อ่าฮะ
ยังไม่มีเบต้าเดลต้าอัลฟาอะไรยังไม่มีเลย
ครับ
ก็ยังบอกว่าปีหกห้า
อืม
นั้นจะเปิดให้นักท่องเที่ยวก็เปิดไปขั้นๆ ตอนนี้ให้นักท่องเที่ยวเที่ยวกันในมณฑลก่อน
ครับ อืม
นะจากมณฑลก็ไปเป็น
ข้ามมณฑลได้เออ
ระหว่างมณฑล ข้ามมณฑลได้ตอนนี้ก็ยังเที่ยวกันอยู่อย่างนี้อยู่
อืม
แล้วก็บอกว่า
อืม
นักท่องเที่ยว ไปมีการสำรวจ นะฮะท่องเที่ยวไทยที่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้สำรวจปรากฏว่า
อืม
คนจีน ถึงแม้จะเปิดประเทศแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะออกไปเที่ยว
อือฮึ
มีแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ที่จะออกกล้าออกมา
ครับ
ซึ่งตรงนั้นไม่ใช่นักท่องเที่ยวนั่นคือนักธุรกิจ
อือฮึ
แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกจะไปญี่ปุ่น เพราะว่ามีธุรกิจที่ต้องทำกับญี่ปุ่น
ครับ อืม
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์มาไทย ซึ่ง ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เหลือคงเหลือไม่กี่คน อันนี้หมายถึงว่า
อืม
ตอนนั้นยัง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 มองในแง่บวก
ยังไม่มีโอไมครอน ยังไม่มีโอไมครอน
ยังไม่มีโอไมครอน
ครับ
ยังไม่มียังไม่มีเดลต้าหรือไม่มีเบต้าหรือซ้ำไป
อืม
ยังเป็นแค่
อืม
อู่ฮั่นอยู่
อู่ฮั่น
อ่า
ครับ
ในตอนที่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 สำรวจนั้นคงเป็นไปได้ยาก
อือฮึ อืม
ซึ่งผมคิดว่าททเองก็คงทราบ
อือฮึ
กระทรวงท่องเที่ยวก็ทราบ รัฐบาลเองก็ทราบ
ครับ
เรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่คาดการณ์ไม่ได้ แต่เหตุผลที่เขาทำเนี่ยคือเหมือนกับว่า
อือฮึ
มันเป็นการปักธงนะ ถ้าเกิด
อืม
ได้มันเป็นทางการเมืองอะ
ครับอ๋อ
นะปักธงไว้ก่อน นะว่าโอ้พยายามแล้ว
ครับ
นะฮะเพราะว่าถูกรุมเร้ามาจากผู้ประกอบการ
อืม
นะโรงแรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวผู้ประกอบการต่างๆหลายๆอย่าง
อืม
ซึ่งมี power อย่างน้อยสุดปักธงว่าเราทำแล้วนะ
อือฮึ ครับ
นะ ซึ่งผมคิดว่าอันหนึ่งที่นี่คือที่ต้องทำคือมันเป็นแรงกดดันจากผู้ประกอบการ
อืม
เพราะว่า
อืม
นักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยไม่มาผู้ประกอบการก็แย่นะประกาศขายโรงแรมเป็นอะไรกัน นะอันหนึ่งอีกอันหนึ่งผมคิดว่ามาจากที่มีหลายประเทศเนี่ย
ครับ อืม
เริ่มมีแนวคิดจะเปิดประเทศ
อืม ครับ
ตอนพร้อมไทยจำไม่ได้จำได้อยู่ห้าประเทศนะมี
อืม
เดนมาร์กมีแถบสแกนดิเนเวียนะฮะมีเดนมาร์กมีในแถวบ้านเราก็มีสิงคโปร์
ครับ อืมใช่
มีไทย
ครับ
แล้วมีแอฟริกาใต้
อือฮึอืม
นะ ทางอเมริกาใต้ก็มีทางพวกเปรูเปิดห้าประเทศ
ชิลี เปรู ครับ
อ่าซึ่งประเทศที่เปิดนะครับที่น่าสนใจอยู่สองประเทศคือไทยกับแอฟริกาใต้
อือฮึ
ตอนที่เราประกาศเปิดเรายังฉีดวัคซีนน้อยมากจนจะถึงวันที่หนึ่งเรายังฉีดน้อยอยู่เลย
อืม อืม ครับ
นะแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำผมจำตัวเลขไม่ผิด
อืม อืม
นะแต่ทุกประเทศที่เปิดคือ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งสิ้น
ครับ
นะ
อือฮึ
แอฟริกาใต้ที่เป็นต้นเหตุของ เป็นต้นเหตุ
โอไมครอน
ส่วนหนึ่งของโอไมครอนเนี่ย ตอนนั้นฉีดต่ำมาก
อือฮึ ครับ
แต่ที่เขากล้าเปิดเหตุผลนะที่ผมก็เออเคยมาคุยให้ฟัง นะ
อืม
อ่า เขาบอกว่าของเขาเนี่ย การติดเชื้อน้อยมาก
อืม
ถึงเปิด
ครับ
นั่นแสดงว่าของเขาของของแอฟริกาใต้คงคล้ายกับของเราที่ปีที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
นะที่เรามัวเดินเดินเดินตามหาเลขศูนย์กันนะ
อืม
เรา ล็อกดาวน์อยู่ประมาณหกเดือนจากเดือนเมษา นะเมษาของปีหกสามเนี่ย
ครับ อืม
แล้วเราก็นับเลขศูนย์อยู่ได้เกือบโอ้หลายเดือนมาก
อือฮึ
เกือบปีมั้งครับจนเกือบถึงปีใหม่
ครับ
แล้วมันก็มาสีมาแตกตอนช่วงปีใหม่ไปแล้วลอกสอง
เออ ใช่ ครับ
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราล็อกดาวน์เศรษฐกิจมันพังยับเยิน
อืม
มันก็มีคำถามจากคนที่ไม่เห็นด้วยเยอะแยะว่าเอ๊ะถ้าเมื่อเรา คนเรา เสียชีวิตแค่คนสองคนเนี่ย
อืม อือฮึ
ในขณะแล้วก็คนคนป่วยไม่เพิ่มขึ้นทำไมเราไม่เปิดไม่คลายล็อกดาวน์แต่รัฐบาลยังล็อกดาวน์
ครับ
ตรงนี้ครับเป็นที่มาส่วนของการเปิดประเทศเพราะว่าเศรษฐกิจมันย่ำแย่
อืม อะฮะ
มันเป็นการเปิดประเทศ ที่นะ
อืม
เป็นความจำเป็นนะแต่เป็นความจำเป็นที่เจ็บปวดมากมาถึงวันนี้
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
เพราะว่า
เออ
วันที่ประกาศนะฮะผมจำได้วันที่ประกาศคือช่วงของเดือนมิถุนายนนะบอกว่าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะเปิดประเทศ
อืม อือฮึ ครับใช่
ตอนนั้นเนี่ยเรามีคนป่วยประมาณ สองพัน กว่าๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตประมาณอยู่สักสี่สิบต้นๆสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองคนราวๆนี้
อืม อือฮึ
แต่หลังจากรัฐบาลประกาศเนี่ยนะฮะ
อืม
เราก็มีคนเสียชีวิตมีคนป่วยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งก่อนวันที่หนึ่งวันสักสองอาทิตย์เนี่ยคน สองหมื่น กว่าที่ติดเชื้อ
อือฮึ
คนเสียชีวิตสองร้อยกว่าบางวันแตะสามร้อย
ใช่
แต่รัฐบาลยังยังเดินหน้าเปิดเพราะว่าได้ลั่นวาจาไว้แล้ว
อือฮึ
นะบอกว่าเรามีมาตรการเตรียมพร้อมทุกอย่าง นะฮะ
อืม
ต้องเปิดวันที่หนึ่งเนี่ยประมาณเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะผู้เสียชีวิตก็เหลือร้อยกว่า
ครับ
นะรัฐบาลเปิดมา
อือฮึ อืม
ครับเป็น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 เรื่องที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องทางการเมืองเมื่อมาประกาศแล้วอะไรแล้วนี่นะเพราะว่าทุกคนตั้งความหวัง
อือฮึ
นะฮะ
อืม
ซึ่งก็โชคดีที่ประกาศแล้วตัวเลขมันลดลงมาเรื่อย
ครับ
นะตัวเลขลดลงทั้งคนตายที่ผมเข้าใจว่าตัวเลขลดลงเนี่ยส่วนหนึ่งเรื่องวัคซีนที่เราเราเราฉีดไประดมฉีดไปเยอะมาก
ใช่ ใช่ อือฮึ
อ่าอ่าเราก็ลดลงซึ่งตัวเลขของผู้ป่วยมันมันยังเชื่อถือไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่เราทราบทราบกันมันมีการบีบพิ้วได้แต่ที่น่าดีใจคือคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมันเริ่มลดลง
อืม ครับ อืม อืม ครับ
นะแล้วก็ผู้เสียชีวิตลดลง
อืม
ผมเข้าใจว่าเหตุผลที่ลดลงเป็นเพราะประสบการณ์ของหมอ หนึ่งปีเนี่ยเริ่มจากเริ่มคลำทางถูกแล้ว
อืม ครับ
ช่วงแรกก็ต้องมารุมมาตุ้มกันนะฮะจะรักษายังไงมันอะไรต่างมีสูตรนั่นคือผสมสูตรกันไปหมดหมดแต่พอนานเข้าก็มีประสบการณ์มากขึ้นผมคิดว่าแล้วโดยโดยศักยภาพของหมอไทยต้องยอมรับว่า
อา อืม อืม ครับ อืม
หมอเราก็ไม่ได้ด้อยจากกว่าใครเนี่ยผมคิดว่าการตายที่ลดลงเป็นเพราะว่า
ใช่
ประสิทธิภาพของของของบุคลากรทางการแพทย์เราดี
ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้น
อืม
ฉีดวัคซีนมากขึ้นอันนี้คือคือสิ่งหนึ่งที่ที่ค่อนข้างจะอุ่นใจ
อะฮะ ครับ
นะแล้วก็เป็นไปได้ไหมผมก็คิดไปเล่นๆว่า
อืม
เดลต้ามัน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 อิทธิฤทธิ์มัน มันมันมานานแล้วมันมันเขย่ามานานแล้วมันอาจจะเริ่มอ่อนแรง
อืม อือฮึ
ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีโอไมครอนมาเนี่ยนะ
ครับ เออ
อย่างมันน่าจะดีขึ้นผมคิดว่าเดลต้าเองก็คงจะเริ่มน่าจะเริ่มอ่อนแรงธรรมชาตินะผมคิดว่าอันนี้นี่เป็นการคาดเดาจากคนที่ไม่ได้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือทางแพทย์แต่แต่ว่า
ครับ อือฮึ
ก็คิดว่าจังอู่ฮั่นมันยังหายไปได้อะไรไปได้ฮะ
อืม ครับ
เบต้าก็หายไปได้นะครับ
อืมครับ
แต่พอมาโอไมครอนมาเนี่ย
อืม
มันเป็นความรู้สึกว่าเอ้ย เราเปิดประเทศ แล้วเรายังจะเดินเปิดต่อ
อือฮึ
มันสะท้อนอะไรครับมันสะท้อนว่าถ้าเราปิด มันตอนคือคือช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเลือกเอาสุขภาพ
อืม
เพราะว่า หมอเป็นคนที่กุม กุมอำนาจกุมนโยบายช่วงนั้น
อืม ครับมีบทบาทสูง
โดยที่ไม่โดยที่ไม่สนใจเรื่องเศรษฐกิจ
อะฮะ อืม
แต่ณวันนี้เนี่ย
ครับ
เราเลือกเอาเศรษฐกิจ
อืม
โดยที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพน้อยลงนะ
อืม
เพราะจากที่นายกให้สัมภาษณ์มาบอกว่าเอ้ยถ้าปิดไม่ได้แล้วจะเศรษฐกิจจะพังนะเราต้องอยู่กับมันอยู่ให้ได้ต่างๆในขณะที่หลายประเทศนะฮะ
ครับ อืม อือฮึ
เขา
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มมีมาตรการเข้มข้นอย่างเยอรมันนะข่าวล่าสุดเมื่อวานก็เริ่มมีมาตรการนะฮะเด็กต่างชาติต้องมีไมไอไอไอ
ครับ อืม อืม
คิว อาร์ code
เอออะฮะ
นะฮะ นอกจากพาสปอร์ตวัคซีนแล้ว
อืม
นอกจากฉีดวัคซีนมาแล้วอะไรแล้วเนี่ยครับ
อืม
ผลตรวจสอบอะไรต่างมาแล้วเนี่ยต้องมี คิว อาร์ code
อือฮึ
ว่าคุณไปไหนบ้างไปไหนบ้าง
ครับ
นะฮะแล้วก็ข้อค่อนข้างจะเข้มข้นอีกระดับหนึ่งแล้ว
เออ
นะ
ครับ
แต่บ้านเรายังยังยังไม่ได้มีมาตรการอะไรออกมา
อืม อืมมีมีมีแต่ไม่ไม่บังคับใช้
ซึ่งซึ่ง นะ อ่า
บ้านเราก็มี <chuckles> เดี๋ยวถามคุณสุปันได้เลยคุณสุปันนี่แหละเป็นคนสำรวจอยู่ตลอดเวลาไปเดินเข้าศูนย์การค้าไปเดินนู่นเดินนี่มีหมดเลยแต่ว่าไม่มีใครทำแล้วก็ไม่มีสภาพบังคับใครทำกลายเป็นตัวประหลาดอ่ะ
อืม อ่า อ่า อืม อันนี้ อันนี้มีหมายถึงมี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 ตั้งแต่ตอนเปิดประเทศใช่ไหมครับ
เออ ครับใช่
แต่หมายถึงว่าผมกำลังมองถึงว่าโอไมครอนที่
เออฮะ
อ่าที่เข้ามาอย่างญี่ปุ่นเขา เขาเขาปิดประเทศแล้ว
อืม
นะฮะ
ครับใช่
เยอรมันในยุโรปก็เริ่มมีการเข้มงวดมากขึ้นในสิงคโปร์
เออ ครับ
บอกว่าจะอยู่กับมันเพราะผมคิดว่าบริบทของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันแต่ของเราเนี่ย
อืม อืม
เรายังไม่ไม่ได้บอกชัดเจนว่าแล้วถ้ามีเจอ โอไมครอนมาเมื่อไหร่เนี่ยนะ
อืม เออ
เราจะมีมาตรการอะไร
ใช่ใช่
อันนี้เรายังไม่ได้มีนะฮะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วควรจะให้ประชาชนได้รับรู้ว่า
อืม
แผนหนึ่งแผนสองแผนสาม
อืม ครับ
มีอะไรบ้างอันนี้
อืม
นั่นผมคิดว่าตอนนี้ ผมคิดว่าเราน่าห่วงเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะปิดประเทศได้แล้ว
อือฮึ
นะฮะ
อืมครับ
ซึ่งถึงแม้ว่ามันไม่เป็นไปตามเป้าซึ่งมันห่างเป้ามากเพราะตัวเลขของทททเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันมันเป็นตัวเลขที่
อืม
น่าจะบวกบวกนะ
อืมชวนยิ้มชวนยิ้มตัวเลขดูแล้วชวนยิ้มเคลิ้ม
อ่า อ่าอ่า ใช่อ่าเพราะว่า
อะฮะ
ผมดูแล้วคือคือ คือผมคิดว่า เราน่าจะอยู่ในระดับที่คลายล็อกเราไปมาหาสู่กันเองให้คล่องตัว
อืม อือฮึ
นะฮะแต่การเปิดเข้ามาเนี่ยเพราะการเปิดประเทศมันมีต้นทุนนะ
อืมใช่
มันต้องต้นทุนในหลายอย่างนะฮะ
ครับ
ชาวบ้านต้องรับปัญหาเยอะแยะ
อือฮึ
อย่างตอนนั้นจำได้ไหมแซนด์บ็อกซ์ภูเก็ตเนี่ยเด็กต้องปิดโรงเรียน
อืม อืม
นะ
อือ
ชาวหาดของคุณสุปันที่บอกว่าต้องติดเชื้อต้องถูกกักตัว
อืม
นะ
ครับ
ณตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ผลจากนักท่องเที่ยวนะที่โรงเรียนต่างก็ติดเชื้อกันแบบต้องปิดโรงเรียนกันอะไรกัน
อืม
อะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
เหมือนกับเรายังไม่พร้อมเราก็เราก็พยายามที่จะ
ใช่
เปิดรับนักท่องเที่ยว แล้วมาตรการที่บอกเนี่ย
อือฮึ
เราไม่ต้องพูดถึงอะอย่างคุณสุปันบอกไปห้างเนี่ย ตอนที่ผมจำได้ตอน
อืม
สมัย ทางกลุ่มค้าปลีกเคยเรียกร้องจะให้มีการเปิด มีมาตรการละเอียดยิบเลย
อือฮึ ครับ
นะฮะว่าจะต้องโอ้มีจุดตรงไหนบ้างยังไงบ้างต้องหายืนห่างกันเท่าไหร่แถวละกี่คน
อืม
แต่
อืม
แต่พอรัฐบาลผ่อนปลนให้ผมคิดว่าภาคเอกชนก็ ไม่ได้จริงจริงใจในการที่จะเข้มงวดกันเองอันนี้
ครับ อืมใช่
อันนี้ต้องก็ต้องพูดกันนะครับว่า
ใช่ ใช่
คือคือคือเราคิดว่าเอกชนน่าจะ เข้ามารับผิดชอบในส่วนนี้ได้เนี่ยนะฮะ
อืม อือฮึ
นะผมจำได้โหละเอียดยิบมาก
อืม
มาตรการต่างๆตอนนี้แม้แต่ร้านอาหารที่บอกให้นั่งห่างๆกันเนี่ย
อือฮึ อืม
หมูกระทะเนี่ยห่างไม่ได้เลยครับ
<laughs> ในรัศมีหนึ่งแขน
<laughs> มากันเป็นกลุ่ม
<chuckles> ไม่งั้นย่างไม่ได้ <chuckles> ครับ
คือคือไม่ห่างไม่ห่าง นะครับ หรืออย่างฟุตบอลอย่างไรเราก็เห็นอยู่เลยนะมัน
อะฮะ เออ
คือคือเราไม่ว่ากันแล้วแต่คนไทยซึ่งก็แปลกนะ
อืม ครับ
เราจะเห็นคลิปต่างๆคนไทยเราเองบางทีผมจะไม่อยากจะตำหนิรัฐบาลอย่างเดียวบางทีเราเอง
อืม
อย่างมีมหกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม
เมื่อวันก่อนมีห้างมีมีศูนย์ประชุมแห่งหนึ่ง มีงานอะไร
อืม
เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ครับ
คนไทยเฮโลกันไปแบบแน่นกันแน่นเอียดอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือคือ
ใช่
คือผมคิดว่ามันต้องเอกชนประชาชนรัฐบาลเนี่ย
อืม
ก็ต้องช่วยกัน นะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยเองก็ต้องจริงจังต้องเข้มงวดมาตรการต้อง
อืม
ต้องเป๊ะ
อือฮึ
อย่างเช่นกรณีของที่บอกว่า
ครับ
ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย
อืม
นะพอนักท่องเที่ยวเข้ามามาช้าสร้างความหงุดหงิดแล้วเลยยวนหยวน นะฮะที่ก่อนหน้านี้เปิดใหม่ๆมีข่าวว่านักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหหงุดหงิดมากเพราะว่าทำไอ้
อืม
Thailand Pass เนี่ยนะฮะ
อืม
ช้ามาก
อืม
แต่พอโดนร้องเรียนเจ้าที่ก็ไปทำ ยวนหยวนนะฮะ
ครับ <chuckles> อะฮะ
หรือการตรวจ ตรวจครั้งแรก เรียกตรวจอะไรนะ อาร์ พี ซี ใช่ไหม
อาร์ ที ซี ซี อาร์อะฮะอาร์
อา ร์ ที
ที พี ซี อาร์
อ่าฮะ
ครับ
ก็ตอนหลังทำท่าว่าจะต้องเหลือแค่
เออ
เอ ที เค อย่างเดียว
ครับ
นะฮะ
เออ
แล้วก็จะใช้วันที่สิบหกธันวา
ครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนี่ครับเปลี่ยน
นะ ไม่ใช้แล้วอ่าเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องระงับไป
ครับ ครับ อืม
เนี่ยคือผมคิดว่าเราสิ่งที่น่าห่วงคือมาตรการของเราต่างๆเราเราอยู่กันแบบหยวนๆอ่าเราเราเราไม่ได้จริงจังกัน
อืม อืม
นะฮะ
ครับ
ถึงเวลาพอมีไฟไหม้ทีเรามาช่วยกันดับ
อืม อือฮึ
ซึ่งมันก็ช้า นะแล้วรัฐบาลเองก็ผิดพลาดตลอดตั้งแต่แรก
ครับ
แต่ตอนนี้ผมคิดว่าถ้ารัฐบาลต้องเปิดเพราะว่าเปิด
อืม
ไม่ถ้าปิดเมื่อไหร่ก็โดนแรงกดดันจากผู้ประกอบการ
อือฮึครับ
นะเพราะเขาลงทุนลงแรง ไปเยอะแล้วนะฮะ
อืม ครับ
ความเสี่ยงก็อยู่ที่ประชาชนนะครับ
อืม
นะฮะแล้วตอนนี้ยังตามหาไม่ได้ ซึ่งผมตรงนี้ผมยังไม่เห็นใครออกมารับผิดชอบเลยครับว่าคนที่หายไปใครต้องรับผิดชอบ
อืม นั่นน่ะสิ
เพราะว่ามันสะท้อนถึงการทำงานที่หละหลวมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เออ ครับ
นะฮะแล้วมีกลับไปกลับต่างประเทศแล้วนะครับ
อืม อือฮึ